สวัสดีครับ ผมโจณัฐเดชนะครับวิดีโอนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่จะมาพูดเรื่องของการวิจัยนะครับ ที่สารอาหารฟื้นฟูไตได้นะครับ โดยมีหลักฐานทางการแพทย์กว่า 15 ปีเลยทีเดียวนะครับ สารตัวนั้นชื่อว่าสารที่ชื่อว่าฟูคอยแดนนั่นเองนะครับ ในหัวข้อภาษาอังกฤษนั่นก็คือ use of Fucoidan to treat renal disease นะครับ A review of 15 years of clinic studies นะครับ ก็คือแปลเป็นไทยว่าการใช้ฟูคอยแดนในการบำบัดไตนะครับ รายงานจากการศึกษาวิจัยมากกว่า 15 ปีนะครับ ซึ่งต้องขอบคุณข้อมูลตรงนี้นะครับจาก PubMed นะครับ อย่างที่เห็นลิงก์ที่ผมไว้ให้นะครับ ทุกท่านที่ ในห้องนี้นะครับ อาจจะรู้จักฟูคอยแดนอยู่แล้วนะครับ ในumi หรือบางคนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ แต่อาจจะมีคนใกล้ตัวนะครับ หรือมีคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพไตอยู่นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยวิดีโอนี้จะช่วยมากๆเลยนะครับสำหรับหลายๆคนที่เรียกว่าคนในครอบครัวมีปัญหานี้นะครับ เพราะว่า ถ้าเราไปโรงพยาบาลนะครับ แล้วมีค่าไตที่เสื่อมนะครับ เราจะรู้ว่าเราไตเสื่อมยังไงก็คือดูค่าอยู่ 3 ค่าด้วยกันอย่างที่เรารู้กันนี่ก็คือค่าครีเอตินีนนะครับ ถ้าค่านี้เนี่ยไม่ควรมีเยอะนะครับ ก็ควรอยู่ประมาณ 1 กว่าๆนั่นเองนะครับ จะเหมาะนะครับ ถ้ามากขึ้นเรื่อยๆ ก็คือของเสียเยอะไตไม่ดี ค่าที่ 2 คือค่า BUN นะครับ ยิ่งเยอะก็ยิ่งไม่ดีนะครับ ก็ควรจะอยู่ประมาณช่วงประมาณ 10 ถึง 20 กำลังดีนะครับ อย่างที่ 3 คือค่า GFR หรือค่าการทำงานของไตนะครับ อันนี้เนี่ยควรจะมีเยอะไว้ก็ดีนะครับ ดังนั้นหลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วเนี่ย หรือบางคนไม่รู้ก็ลองศึกษาตรงนี้ ซึ่งวิดีโอนี้นะครับได้เอามาจากวิจัยซึ่งผมเองต้อง การวิจัยนี้เนี่ยถ้าใครอยากจะได้นะครับ หลังไมค์มาที่ผมได้นะครับ คือเป็นการวิจัยที่มีเอกสารทางการแพทย์นะครับ แต่ว่าถ้าเราไปที่ตามลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้เนี่ยต้องซื้อนะครับ ต้องจ่ายตังค์ด้วยนะครับ หลายพันทีเดียวนะครับ ผมก็ซื้อมาเลย เพราะว่าผมสนใจมากๆนะครับ แล้วก็อยากจะมาเผยแพร่ ซึ่งเป็นการวิจัยจากประเทศจีนนั่นเอง ซึ่งเป็นต้นตำรับนะครับ แล้วตอนนี้นะครับ คือตื่นเต้นมากๆเลย คือประเทศจีน อย.ประเทศจีนนะครับ ได้มียารักษาโรคไตตั้งแต่ปี 2000 กว่านะครับ ก็คือยา บำรุงและฟื้นฟูไตโดยสกัดจากสาหร่ายทะเลสีน้ำตาล และสารสำคัญที่อยู่ในยานั้นก็คือฟูคอยแดนนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เราล้ำมานานเลยนะฮะ ทีนี้เราล้ำกว่า อย.ประเทศจีนอีกนะครับ ซึ่งผู้ทำการวิจัยนะครับ มีอยู่เนี่ย 4 ท่านอย่างที่เห็นนะครับ ในผลงานวิจัยนี้นะครับ ในตาม PubMed นี้ก็คือเนี่ยคุณจิงวังลีชัวเจงชื่อจีนจีนเนี่ยนะครับ ยังยู ชุนบินชางนะครับ จากแลบเนี่ยมีแลบนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับ มีอยู่3แลบด้วยกันนะครับ ABC อะไรเงี้ยนะครับ ผมไม่ลงลึกแล้วกัน ก็เอาเป็นว่าก็เป็นแลบที่มี เป็นระดับแบบของ Chinese Academy of Science เลยนะครับ เป็นสถาบันทางด้านวิทยาศาสตร์ Biology Marine Biology Lab ชื่อดังนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทาง Science Marine Science เพราะว่าสารสกัดหรือเป็นอาหารเป็นยาเนี่ย ชื่อว่าตัวของฟูคอยแดนเนี่ยสกัดจากสาหร่ายทะเลสีน้ำตาลนั่นเองนะครับ ซึ่งมี reference นะฮะผลการวิจัยเนี่ยมากกว่า reference ถึง 91 reference ทีเดียวนะครับ ซึ่ง เรียกว่าไม่ได้ธรรมดา คือเป็นการวิจัยที่รีวิว การวิจัยต่ออีกต่ออีกต่ออีกต่อจากการวิจัยหลาย ๆ ตัวนะครับ ถึง 91 การวิจัยนะครับ ดังนั้น เรียกว่าเอาการวิจัยดีๆ ด้านเรื่องของการบำรุงไตนะครับ มา รวมกันในวันนี้เลย วันนี้เนี่ย1ชั่วโมงวิดีโอเนี่ยจบแล้วจบเลยคือแบบครบจบทุกคำตอบว่าเราจะฟื้นฟูไตยังไงนะครับ ซึ่งต้องเรียกว่า ผมตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่ามันเป็นการพิสูจน์นะครับว่า วิทยาศาสตร์จริงๆว่าแบรนด์ของเราเนี่ยจริงๆช่วยได้หลากหลายทีเดียวนะครับ แต่ที่สำคัญคือเรื่องของการบำรุงไตแล้วช่วยเรื่องเบาหวานเนี่ยโดดเด่นและถูกจัดเป็นยาเรียบร้อยนะเดี๋ยวผมจะมาให้เห็นว่าของเขาเนี่ยใช้อะไรตัวไหนโดสประมาณเท่าไหร่นะครับ ฟูคอยแดนนะครับเป็นสารสำคัญที่ถูกการพิสูจน์มามากกว่าเกือบเป็น100ปีนะครับ แล้วก็มีชื่อถูกบัญญัติในประมาณ 50 กว่าปีแล้วนะครับ ฟูคอยแดนเนี่ยเป็นสารอาหารที่เป็นซัลเฟตโพลีแซคคาไรด์บางคนบอกคืออะไร บางคนอาจจะงงว่ามันคืออะไรเนี่ยแนะนำว่าก่อนหน้านี้นะครับวิดีโอก่อนหน้านี้ที่ผมพูดเรื่องโพลีแซคคาไรด์คืออะไรซัลเฟตคืออะไรซัลเฟตก็คือกำมะถัน มันจะมีมากอยู่ในพวก มีอยู่ในมากที่เป็น พืชที่มีกลิ่นฉุนนะฮะเช่นทุเรียนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็มีมากอยู่ในสาหร่ายด้วยนะครับมีอยู่ในหัวหอมมีอยู่ใน พวกหัวที่มันมีกลิ่นเนี่ยนะครับแล้วก็มีคุณค่าทางยานั่นเอง แล้วก็สกัดมาได้มากแล้วก็มีคุณสมบัติทางยาจากสาหร่ายทะเลสีน้ำตาลนะครับแล้วมีผลการออกฤทธิ์ที่พูดในผลการวิจัยนี้ก็คือ3หัวข้อหลักๆเลยนั่นก็คือ เรื่องของไตวายเรื้อรังนะครับ chronic renal failure นะฮะ แล้วก็อาการบาดเจ็บที่ไตอย่างเฉียบพลันแล้วก็ อาการเบาหวานลงไต ดังนั้น คนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยแน่นอนว่าจะพัฒนาการเป็นโรคไตในอนาคตหลังจากกินยามานาน5ปี10ปีซึ่งเวลาเราเป็นเบาหวานเนี่ยเสี่ยงเป็นแผลตัดขาแล้วนะครับเบาหวานอาจจะขึ้นตาและลงไตได้อีกนะครับเบาหวานขึ้นตาทำให้ตาอาจจะบอดมองไม่เห็น ลงไตก็คือไตเสื่อมทำงานไม่ได้นะครับ abstract หรือบทคัดย่อเนี่ยก็ได้ ผมการวิจัยนี้ดีมากเลยนะครับแต่ว่าผมเองจะมาพูดเป็นภาษาไทยนะครับก็เรียกว่าแปลมาก็คือผมเองเนี่ยเอาวิจัยนี้มาแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็มี มีการสรุปเป็นภาษาไทยด้านซ้ายนะครับแล้วก็เอาต้นฉบับตัวจริงด้านขวาให้เห็นเลยดังนั้นเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาไปค้นเลยคือ อ่านได้เลยใครเก่งอังกฤษนะฮะใครเป็นนักวิชาการ นักวิทยาศาสตร์ดูอ่านได้เลยนะครับด้านขวานะครับแล้วก็ใครอ่านแล้วแบบแปลเหนื่อยแปลยากอ้าวอ่านด้านซ้ายแล้วกันแล้วผมก็สรุปผลวิจัยนี้ให้ด้วยนะครับดังนั้นครบลูปเลย บทคัดย่อได้พูดถึงฟูคอยแดนที่สกัดจากสาหร่ายทะเลสีน้ำตาลนะครับซึ่งสาหร่ายทะเลสีน้ำตาลก็มีหลายสายพันธุ์แต่สายพันธุ์ที่การวิจัยนี้มาพูดถึงและเจาะลึกนั่นก็คือสายพันธุ์ที่มีคุณสมบัติทางยาสูงที่สุด ที่ช่วยเรื่องไตนั่นเองนั่นก็คือตัวซัคคารินาปาจาโปนิก้าจาโปนิก้าจะว่าคือญี่ปุ่นน่ะคือน่านน้ำประเทศจีนกับญี่ปุ่นเนี่ยคือน่านน้ำเดียวกันนะฮะมันใช้ในน่านน้ำเดียวกันเขาก็มีข้อพิพาทอยู่เสมอเนาะเพราะว่ามันประเทศอยู่ใกล้เคียง แล้วก็สายพันธุ์ทะเลสีน้ำตาลเนี่ย เรารู้อยู่ดีว่าโอกินาวาเนี่ยสุดยอดนะครับซึ่งตัว umi ของเราเนี่ยสกัดมาจากสาหร่ายทะเลสีน้ำตาลญี่ปุ่นนั่นเองนะครับคือที่นั่นแหละนะครับ จาโปนิก้าก็คือเป็นชื่อสายพันธุ์ก็คือมาจากแถวญี่ปุ่นเนาะแต่จริงๆก็เราก็ใช้กันในเมืองจีนด้วยนะครับเพราะว่ามันก็คือเป็นทะเลโซนเดียวกันนะครับ ซึ่งสาหร่ายตัวของเนี่ยซัคคาริน่า จาโปนิก้าเนี่ยเป็นสาหร่ายทะเลที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจแล้วก็ถูกบริโภคในประเทศญี่ปุ่นสูงมากๆเลยนะครับมากที่สุดในโลกเลยเป็นพืชทางทะเลที่เรียกว่าเอเชียตะวันออกเนี่ยใช้กันแล้วก็มีประเทศเกาหลีด้วย ประเทศญี่ปุ่นประเทศจีน อย่างที่ทุกท่านนะครับได้ดูวิดีโอก่อนหน้าของผมที่ผมพูดเรื่องฟูคอยแดนนะครับฟูคอยแดนเนี่ยถูกจัดเป็นยานะครับในยุคจินซีฮ่องเต้นะครับเรียกว่าเป็นสารสำคัญเลยในยาอายุวัฒนะนะครับแล้วก็ในปี 2005 เนี่ยทาง National Geographic นะครับได้มาพูดถึงว่าคนบนโลกเนี่ยมีโอกาสอายุยืนนะครับอยู่ 3 พื้นที่ด้วยกันนี่ก็คือที่โอกินาวาที่ญี่ปุ่นนะครับคนอายุ100 ปีเนี่ยเต็มเกาะเลยนะครับเป็นหลายร้อยชีวิตแล้วก็มีที่ฝรั่งเศสนะครับเขาก็ดื่มไวน์แดงแล้วก็ที่อเมริกาเขาก็ดื่มพวกวีแกนไม่ใช่ดื่มเขาเรียกว่ากินของวีแกนอะไรอย่างเงี้ยกินพวกพืชเป็นหลักเนี้ยดังนั้นสรุปได้ว่าตัวของสาหร่ายทะเลสีน้ำตาลเนี่ยที่มีฟูคอยแดนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้คนอายุยืนนั่นเอง ก็ชาวจีนใช้กว่าพันปีแล้วนะครับในการรักษาอาการบวมน้ำนะครับอันนี้ถูกจดบันทึกไว้ในตำราแพทย์จีนมานานเป็นพันๆปีในยุคจินซีฮ่องเต้นะครับซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าอาการบวมน้ำขาบวม น้ำท่วมปอดเป็นอาการหนึ่งของอาการโรคไตนั่นเองคือไตขับน้ำไม่ได้นะครับอันนี้ก็มีจะพูดในบทวิจัย และฟูคอยแดนนะครับเป็นสารสกัดที่มีส่วนประกอบเอาค่าคือเป็นฟลูโคสบวกกาแลคโตสและโมโนแซคคาไรด์ชนิดอื่นนะครับซึ่งสารสำคัญ ที่โครงสร้างมันก็คือตัวโพลีแซคคาไรด์โพลีแปลว่าหลายแซคคาไรด์คือเรียกว่ากลุ่มของน้ำตาลแต่ไม่ได้กินแล้วอ้วนนะครับแต่มันเป็นโครงสร้างที่ไม่ได้ดูดซึมเป็นพลังงานแต่มันทำงานช่วยในเรื่องของ ทำงานร่วมกับซัลเฟตช่วยเรื่องของการทำงานปกป้องไตบำรุง อวัยวะและช่วยเรื่องของต้านไวรัสนั่นเองนะครับ แล้วก็คุณสมบัติของฟูคอยแดนก็จะแต่ละพันธุ์สายพันธุ์ก็จะมีคุณสมบัติแตกต่างกันบ้างตามตำแหน่งของซัลเฟตนะครับอันนี้เป็นดูข้อมูลทางวิชาการนิดหนึ่งนะครับเอาเป็นว่า สายพันธุ์เนี่ยสายพันธุ์ญี่ปุ่นเนี่ยคือดีแล้วก็ต่อเรื่องไตเรื่องการกระตุ้นภูมินั่นเอง จากการศึกษาทางเภสัชวิทยาระบุว่าฟูคอยแดนช่วยยับยั้งนะครับผังผืดในไต คือปกติเนี่ยไตเวลาเรามีปัญหาเรื่องความเสื่อมเกิดการ หน่วยไตมันจะเหมือนเป็นกระบอกน้ำนะครับแล้วมันแตกเนี่ยพอแตกแล้วมันเสื่อมมันใช้งานไม่ได้มันจะกลายเป็นผังผืดเหมือนเราเป็น แผลเป็นน่ะเวลาเรามีแผลเป็นใช่ไหมจะเห็นมันเป็นนูนๆอะไรแบบเนี้ยแล้วมันผิวไม่สวยแบบเนี้ยอาจจะเป็นพังผืดเนาะแต่ถ้าเป็นพังผืดที่ไตคือไตมันใช้งานไม่ได้นั่นเองนะครับ ดังนั้นฟูคอยแดนช่วยในการยับยั้งไม่เกิดผังผืดในไตแล้วก็ไม่ให้เส้นเลือดขนาดเล็กในไตเสียหาย ปกติหน่วยไตมันจะเป็นคล้ายๆแบบเป็นกระป๋องเนี่ยแล้วก็เลือด เข้าไปในนี้นะครับแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนของเหลวของเสียนะครับโดยหลอดเลือดฝอยเนี่ยเข้าไปแล้วก็ออกมาเนี่ยเกิดเส้นเลือดมันแตกปุ๊บกระบอกนี้ก็คือใช้งานไม่ได้เลยนะครับแต่ก็ฟูคอยแดนช่วยได้ลดการอักเสบและการออกฤทธิ์ของพีแซคคาริน ชิเลคตินนะครับช่วยรักษาเนื้อเยื่อและโครงสร้างของเส้นเลือดฝอยจริงๆทั้งร่างกายรวมทั้งในไตส่งเสริมการกรองของหน่วยไตและปกป้อง ไกลโค ซามิโนไกลคอยเจนในไตนะครับจากการเสื่อมถอยซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลฟังดูแล้วเป็นภาษาคุณหมอเอาเป็นว่าช่วยทำให้เนื้อเยื่อไตเนี่ยอายุยืนขึ้นแล้วก็ความเสียหายของหลอดเลือดลดลงนะครับ